จ้าจ้าจ้าโอเคนะหมามานะนี่อันนี้เองนะแหมโอเคนะนี่ไม่ต้องดราม่านะนี่เขาจับเอง
เพราะว่า ฝันเห็น เนี่ยใส่ชุดอย่างเงี้ยนั่งชุดเท่แล้วก็นั่งปู่มุจลิน
เท่อะไรใช่ไหม
ฝันเห็น
ได้
เคยซื้อมาให้แล้วหา
ไม่เป็นไรเนี่ยได้กินอยู่
ชุดด้วยนะ
ได้กิน
เขาบอกว่า
ใครร้องวะ
ไม่อ้อย
โอ้ยายอ้อยร้องอีกแล้วเหรอโอ้โหยายอ้อย
อ้อยหรือแอน อ้อยแอนอ้อยแอน
อ้อยหรือแอนเนี่ยทั้งคู่เลย
แม่อยู่บ้านหรือเปล่า
อยู่ไปหาได้
ไม่ได้เอาอะไรมาฝากรีบมา
ไม่เป็นไรหรอกไว้เฉยๆนะ
เที่ยวนี้ไม่มีอะไรมาฝาก
ไม่เป็นไรไม่ซีเรียส ผมแค่ได้เหล้านี่ผมก็ดีใจแล้วเหล้าแบนหนึ่งนี่ผมก็เมาได้แล้วเยิ้มเชียวมา
เยิ้ม
เอานี่เดี๋ยวเขียนให้มาอ๋อมาถ่ายเฉยๆไหมเขียนให้มา
มาเขียนให้เอาเขียน
เอามาโอ้ยตายแล้วกู
ต้องปูต้องตู ไม่ โอ้
แม่
ย
เอา
ทำไมเท่หน้าตูแม่ไป ไปปู่ขอโทษนะครับนี่ไปเดิน
นี่โอ้โห
มองสาวนี่เยอะ
มองสาวต้องเยิ้มเลยมา
แล้วเด็กแม่ลอยเลยหนูเห็นนะจะบอกให้
อะไร อะไรห้อย อะไรห้อย
หนูไม่ทะลึ่งหรอกทำไมล่ะห้อย
นี
หนูไม่ทะลึ่งหรอก
่ ได้ไง
หนู
จบ
เด็กดีหนูเด็กดีหนูเด็กดี
แสดงว่านี่บ้ากามเขา
ห นูเด็กดี
ครบเลยเฮียรู้หมดเลย
หนู เด็กดีที่สุดเลย
เนี่ยเวลาผีมาทีไรแม่งผีมันชอบเผาตาเหินเป็นไรไม่รู้
จะมาก็ไม่มา มา
ไอ้นั่นก็บอกบ้ากามไม่มีหางเอาหมดไอ้เหี้ยมันจริงหรือเปล่าไม่รู้แต่
หนู บอกว่า พ่อน่ะเผาเข้ามากกว่าไม่ใช่เขาเผาพ่อน่ะ
โอ้ เอาเหรออ๋อ
โอ้โห
โอ้ยเด็กดี
โอ้ยพูดดี
เอ้
พูดดีอันนี้พูดดี
ย
ตายแล้วโอ้
แม่ไปเจอสาวๆนั่นแหละเยอะมาเลย
ดูกันตอนนั้นเมากัญชาอยู่เลยเยิ้มนั่งดูก็เยิ้มอยู่เลย
แม่ไปเที่ยวสนุกไหมแม่แต่จุยน่าดูแล้วโอ้ใส่ชุด
โอ้มัน ไปแล้วมันก็
เอารองเท้า
คุยกับเขาไม่รู้เรื่องจะจีบเขายังไงล่ะ
ใส่รองเท้าคู่เก่าใส่รองเท้านั่นแหละโอ้
อย่าว่าแต่รองเท้าเลย
ทำไมนะ
เชื่อเหรอเชื่อธรรมดาชุดเก่งที่หนูเคยเห็นยังไงก็อย่างนั้น่
นี แหม
จะบอกให้
ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงนี้เบื่อผู้หญิง
แม่นี่ หนูขอไม่ใช่เบื่อหลักผูก็ไม่ให้สิโธ่
อุ้ยเอา
เอ้ยมาคุยดีปากหวาน
ชั่วโมง เบื่อจริงไม่เบื่อ
โอ้ไม่ต้องไล่หนูหรอกเดี๋ยวหนูไปเองดู ไล่หนูยังไงหนูก็ไม่ไปจะบอกให้ หนูอะหนูไปเองหนูไม่ใช่ผี
จ้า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 
แล้วหนูมาหนูขอ
ขอเลย
แล้วขอตุ้มปู่ยังรักหนูเลยจะบอกให้
จ้า ใช่
ไอ้พี่บอยมันมือนี่มันไปวันนั้นมันไปเลยปู่จะบอกให้หรือเปล่าไปที่เขาลงพระแม่ที่เขางานแห่น่ะแล้วว่าละทีไปแล้วกลับมาน้ำตาซึมแม่เขานอนที่เอาของมาให้แม่แล้วด้วยแม่ก็รู้แล้ว
โอ้โหเฮียอ้อย อืม
แม่หนู หนูไปแล้วนะทุกคนก็ไป
จ้า
จ้า
นะทุกคนปู่ทุก
จ้าโอเค
โชคดี
คนเลยนะหนูลาแล้วค่ะ
จ้า จ้า
ขออนุญาตไม่งั้นปู่ทวดไม่ให้มาหรอก
จ้า
ขอปู่ทวด
ตั้งแต่มานี่พูดดีตาเหินเนี่ย ชมโคตรจะชมตาเหิน ตลอด
ผีใส่ร้าย
อ๋อผีใส่ร้ายอ๋อไอ้เหี้ย
มา